ในวันที่ฉันล่วงล้น โอ้ยหอบ 15 มิถุนาเวลา 7:27 น.โอ้ยเกือบตายแล้วกู ไม่คิดว่าจะรอด วันนี้ดวงดีจริงๆไปเล่นไพ่กันหน่อยไหม
These Qliphoth roots.
นี่มันคือรากไคฟอส
They're everywhere.
มันกระจายไปทั่ว นั่นแปลว่าเราอยู่ใต้ดิน
Then I guess we have some clearing up to do.
เหมือนจะ มีงานให้เก็บกวาดเพิ่มแล้วนะ
Huh.
ข้าไม่ได้เอาเสียมมาด้วยนี่สิ กวนตีนยังไง โอเค อุ้ยเลดี้ อ่ะปรับแต่งก่อน ขนาดบนเลือดนักกันนะ สวัสดีครับ พบ กับไทนี่เกมมิ่งนะกลับมาอีกแล้วนะจ๊ะ
Gotta find an exit.
ไปต่อนี่บอกแล้วนี่เล่นบอร์ดเล่นบอร์ดลีลาจัดลีลาจัด
Reap what you sow.
ก่อนจำคอมโบไปได้เดี๋ยว เดี๋ยวต้องหัดเล่น
Demolish.
1 2เดี๋ยว 1 2
Nice
3 4นี่มีกัดควงฟาดโอเคเดี๋ยวก็ไป
Pardon me.
คอมโบมันแค่ในโลแหละแต่มัน
At your pleasure.
เป็นไงล่ะนี่
The end is
จิ้ม
Rest in peace.
หลับให้สบายนะจ๊ะ ไปต่อจ้า นี่คีย์บอร์ดอัพมา แล้ว
Can't move forward without breaking through these.
ถ้าจะไปต่อไม่ได้ไปเจอล่าพวกนี้อ่ะยิงเลย คอมโบมันงงกว่าเนโรอ่ะ <laughs> มีแจกแกงฟักให้ด้วย โอ้ เต็มเอียด ต้องเคลียร์พื้นที่แน่นอน เจ้ายักษ์เหล็กนั่นอารมณ์บูดมาก ตัวเศร้าหาบปะมันก็อารมณ์เสียอยู่แล้วมั้ง เอาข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 า
Pin 'em to the wall.
เอาแถมแถม อ้าว ไปต่อไปต่อ เว้ยเลดออฟ เหมือนวีใจเยอะเนาะพวกเนี้ย ทั้งเลดออฟทั้งอะไรอย่างเนี้ย นี่คีย์บอร์ด
Enjoy
เรียกมาสักหน่อยลูกพ่อ
Gouge.
ถีบ นี่ โอ้โหโดนนั่นฟาด
Slice it.
สไลด์
Slice it. Reap what you sow. Into nothingness.
Talk and chew ลีลาสวยมาก ยิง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 
At your pleasure.
โอเค เดี๋ยวไอ้พวกสิวหัวตู้ทั้งหลายเลย
Pin 'em to the wall.
จิ้มจิ้ม
They don't my blood.
อ้าวทะลุมิติ สิวหัวตูด เอามาเยอะเก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะๆ
Scorch them. Slice them.
อ้าวแถม
Return to the underworld.
อ้าว ไม้เท้ากายสิทธิ์
Pardon me. Scorch them.
อ้าวหิว หิวกับบัตตันละเจ้า
What an eyesore.
เหยียบ
Cry. Awaken now.
นี่ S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  นี่ สวยงามพร้อมสัตว์เลี้ยง3ตัว ห้องไอตัวนั้นคืนห้องได้วะ
I need you. To see a world in a grain of sand and a
ว่าโลกนี้มีแต่ทราย ทางลับเหรอเยี่ยมไปเลย ไม่ช่วยกู ทางลับทางลับ เดี๋ยวทางลับมันก็ต้องมีอย่างลับๆก่อน อ๋ออันนี้ quest อย่างสักอย่างก่อนเดี๋ยวขึ้นไปกำ มันให้ยังอย่างอ่ะ กำจัดปีศาจให้หมด โดยไม่ได้รับความเสียหายน่าจะลองดูซะหน่อย บัเสียหลาย
Go. Rise. No escape. Enjoy the taste of despair.
Reap what you sow. Slicing. Eradicate them all. Reap what you sow. Turn it to the
อ้าว
Pierce throat. Die.
สู้ไปสู้ไปได้ได้ตัวตันอยู่ตันอยู่ตันอยู่
Rest in peace. Turn it to the Reap what you sow. Pardon me.
แรง ผ่านอยู่ เกือบไปเกือบไป ไอ้ยังวะผลึกยังวะผลึกม่วงก็ ผลึกสีน้ำเงิน ครบก็วะนี่ได้ครบแล้วเพิ่มมาขีด ไปพอมาพอยังหน้ากากเอเลี่ยนด้วย เคลียร์ นี่ ต้องกำไม่เต้าด้วยนะ นี่ออกมาด้วยความเท่นี่ ไอวีผู้ถือไม่เต้า นี่ แบะ แดก ไอ้หยังวะ สวัสดีฉันคือ เอมบูซ่าควีนราชินีโสมม โสมมจริงอะ
Now get to work. It's your turn. Reap what you sow.
อ้าวลูกชายลงมาหน่อย มาละมาละ ดีดนิ้วมาช่วยละ บวกเลยลูกบวกเลยเออซ้ายขวาซ้ายขวา
Slicing.
โอ้ยแค่ตัวเดียวกันเหนื่อยแล้วมั้ง ตัดตูด เสียงแหลมเลยกู เสียงเพลงระทึกมาก มันมาแล้ว ไม่ได้แดกกูหรอก
There must be an escape route. Rise.
เยี่ยม มาอยู่แล้วเว้ยอยู่ไข่ตะลิบิน แต่เรื่องหลงตางนี่ขอบอก
Die. Pierce through.
นี่แตก ไปทางใดตอนนี้อ๋อลงหลุม ลงไปทางหลุมติ๊ก ในรู้นะมีอะไรเราน่าจะไปดูในวันที่ฉันร่วงหล่นไป กองกีดเนี่ยนะ นอนเก็บต้องเก็บไว้อันไม่ได้ กองกีดกองกีด
This way, I guess.
คิดว่าจะเป็นทางนี้ทางนี้สิ
Pleasure. Gouge 'em.
นี่
At your pleasure. Crush 'em.
ชาร์จเลยเยี่ยมจิ้ ม
Rest in peace.
มีอย่างมาแฮม มาละคุยเนมพูซ่า
Fry.
เอาตัวใกล้ๆก่อน
Pardon me.
ใจเย็นปัก
Let you so.
ตัวหิว โอ้ลบตันเยี่ยมอุ้ยโดนอยู่ลูกเบา
Slice 'em.
ยิงบีมยิงบีมฟาดเลยเยี่ยม
Slice 'em.
ตัดตูด เพลงดาบตัดตูด อยากโหไอ้ ไม่เต่ามันเอาอย่างแปลงวะ แข่งนี่ไหม
Go. Gouge 'em.
Slice 'em. The end is now. Pardon me.
จิ้มตั้งเข้าไว้ตั้งเข้าไว้เออนะ
The end is now.
ตั้ง เข้าไว้อืมอืมอืม เพลงยังบ่จบแบบมันยังบ่จบเถอะ
Pierce through.
กระซวก แตก อ้าว อ้าวโกออฟ เยี่ยมเก็บไว้เลย ชีวิตกูเสี่ยงบ่อย เมื่อผมเล่นได้ห่วยผมก็ต้อง ปกป้องตัวเอง
Pin 'em to the wall. Die. Reap what you sow. At your pleasure.
จิ้มตูด
Blast.
จิ้มตูดมันขุดเหมือง นี่อย่างไร อ๋อไอ้น่าจะเป็น ฮอปนี้ sliding วุบ ไคลฟอร์ดเหรอ โอ้ออกมาข้างนอกได้แล้วดูนะที่ตู้โทรศัพท์ <laughs> มันดีใจดีใจนะสงสัยเป็นโรคกลัวที่แคบ อ้าวสไลด์ไปหน่อย อึ๊บ น่าจะอ้าว ตาลาโฟน ชึบ ถ่าโถมเท่เท่ งัดโทรศัพท์มานี่แบบ
Hey, I could use a hand.
เฮ้ย มาหาหน่อยสิ
Ugh, you got it. Wait right there.
เจ้ารออยู่นะเดี๋ยวไป <laughs> รออยู่นานจนง่วงกันเลยทีเดียว เฮ้ยตื่น เรา ทะลุมิติ <laughs> เหี้ยปุ่งมันเป็นประวานเลย อ๋อสมควรละ มันจะแข็งแกร่งขนาดนั้น <laughs> จือรถมันเป็นมิโนทอร์กันเลยทีเดียว ปรับซะหน่อย
Yo, you just here to window shop?
<laughs> มาแต่ละเตี่ย มีอยู่30,000เอากริฟฟอน5เสา กดไป หน้าหรือหลัง ข้างมือหน่อยกริฟฟอนพุ่งไปข้างหน้าหรืออ๋อ ชาร์จประตูวี ได้ใจตัวนี้นักกว่ากิโยตินใช้เลย ไม่ได้ยังไม่ได้คีย์เนี่ยเอาไว้ให้นั่น โอเคเอาตัวอีก่อนแล้วกัน ออกเลย คงจะไม่ได้ป้าตัวที่มันดีๆกับเปิ้ลนะ มาลุยต่อ ขอโทษทีนะทุกคนเดี๋ยวเอาบาตันละกู นี่เดินมาด้วยความเท่อ้าวหลบ เจอตัวเอียอะไรก็หลบตลอด โชโคโบ
More trouble.
แมวฟัดปัญหา เอ๊ไอ้นั่นมันคุ้นๆหุบ เดี๋ยวใจเย็น จงไปตามดาบปีศาจสปาร์ดา เจ้ารู้ว่ามันอยู่ไหน และก็เอามาไว้ตรงนั้น นั่นเหลือเกิน ตราบใดที่ยังมีสายเลือดสปาร์ดาอยู่ ข้าจะไม่ยอมเสี่ยงอะไรทั้งนั้น เข้าใจไหม สามสาว หุ่นสะบึมขี่นก เพียงเท่านั้นช่วงเวลาที่ข้าจะเป็นประจักษ์ นักสู้ทะลุมิติ นี่มาตัวเดียวกูสู้ เก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะนี่ โอ้มานินมังกรนี่มานินมังกร นี่มีการโชว์หอก เอลเดอร์กอเลียนไนท์ อัศวินขี่ม้านินมังกร
I see.
รู้ว่า แกเป็นใคร
I know what you are. Don't worry.
แต่ไม่ต้องห่วง
I'll be gentle.
เดี๋ยวจะออมมือให้ นี่รู้จักป่ะขุนกระบี่
Now get to work.
อ้าวเป็นไงเจอขุนกระบี่นี่ขุนกระบี่ เอาเอาเอาเซียนต่ำตีนเซียนต่ำตีน เซียนต่ำตีนลูกเบา
Enjoy the taste of despair.
ลงมาช่วยพ่อหน่อย
What you sow. Pierce through 'em. At your pleasure. Scorch them.
โอ้เฮ้ยมันวาบได้มันวาบได้ลืมไป มันเหมือนไอ้ม่านั่นในภาค3
Power to control time
โอ้ โห ควบคุม เวลาได้เจ้าม้านั่น
is quite horrible. A rare species, but apparently not quite extinct. Until today, that is.
นี่ต้อง เล่นจะนี่ต้องเล่นจะนี่
I'll take that momentum
อ้าวอ้าวอ้าวไฟฟ้า
right back.
อ้าวลูกเบา ลูกสาวลูกใจ ไอ้วีต้องวิ่งเองแล้วเว้ยเฮ้ย เดี๋ยวรอมันตื่นรอมันตื่นนั่น เอาชาร์จไฟชาร์จไฟ อ้าวยิงพลาสมายิงพลาสมาโอเคลบได้ มาได้เอา skill นะมาเอา โอ้ยโดนเต็มเต็ม ใจตื่นกะใจตื่น มันน่าหลอด โอ้ยหยุดเวลาหยุดเวลา นี่เกือบไป โอ้ยเกือบไปเกือบไปเกือบไป อยู่ใกล้จะแย่งให้มันชาร์จเลย เดี๋ยวหล่นหนีก็หล่นหนีก็หล่นหนีก็หล่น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  ยิงไป
Slice erratic.
ตกลงมาเลยลูกพ่อมาเลยเต็มตีน ต้องเอามาช่วยอันสู้ไปได้ละ
Gouge.
หยุดเวลาหยุดเวลามันหยุดเวลาละหยุดเวลาละ
Slice.
ถ้าออกจากวงไม่ได้คือจบแล้วมีปัญหา อยู่อ๋อให้เอาหนอกวงใจพลังสู้มันไม่ได้เหมือนในโลกขั้นมันเป็นโลกของมันเลย
Reap what you sow. Gouge 'em. Rise.
ถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อน
This isn't good.
ว่าแล้วโดนฝ่าแต่เดียวตาย ให้ตายสิ แม่งเอ้ย ลบได้หลอดไป ใจฟื้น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  สู้แต่ละทำไมมันตึงมือจังเลยวะ โดนจนได้
Gouge 'em.
เอาวาบวาบวาบมาวาบมาเอามานี่มังกรมานี่มังกรพ่นไฟได้ ไปยังไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ ขอแน่รอเต็มเด้อรอเต็มเด้อได้อยู่ไหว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 เอาชาร์จไฟชาร์จไฟตกลงมาเลยลูกปอลงมาแล้วโอ้โห มาจะมัดจะมัดจะมวยจะกล้วยอย่างเก่ามา เอาละพอมันหมดวาบมันกับตาเขาแล้ว เป็นอย่างเล่นเล่นวอยบอยเหรอสร้างคนออสเฟีย แหมน้อยแหมน้อย
Slice.
เอาจะปล่อยอันตีอย่างกับปล่อยมาอันแน่ไม่ได้กินหรอก
Bury the wall.
โดนอยู่ไปยังได้อยู่ได้อยู่ไหวอยู่ไหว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  เอา จิ้มเลย
Hours of are measured by the clock, but of wisdom, no clock can measure.
โอ้ยมานิน มังกรแตก
Die.
มานินมังกรระเบิด เล่นหอบเป็นหมาเลย อ้าวโอ้ยวิ
I'm fine.
ไม่เป็นไร
I must chase him.
ยังตามมันไป
If the Devil Sword Sparta still exists,
ถ้าดาบสปาร์ตายังคงอยู่
it may
นั่นคือ ความหวังเดียวของเรา
only hope.
วีขอขัดจังหวะแป๊บหนึ่งนะ
What will you do if
ถ้าเจ้าหามาเจอเจ้าทำไงต่อ
Gotta be strong in mind and body
เจ้าต้องแข็งแกร่งทั้งกายและใจถึงจะถือดาบได้ไม่ใช่เจ้า ไม่อยากพูดตรงๆนะแต่ดาบสปาร์ตานั้นมันหนักเกินแกว่ะ
For me,
แต่สำหรับฉันน่ะใช่
yes. But what if the boy,
แต่ทำไมจะเป็นเด็กล่ะ
Nero?
เนโร โอ้ยพลังเริ่มหมด นี่เขามานิลมังกร
Let's go.
ไปกันเถอะ
Once we are near the Sparta,
เราเข้าใกล้ดาบสปาร์ตา
even I should be able to sense its presence.
แม้แต่ฉันก็ยังรู้สึกถึงมันได้ แปะ ปื๊ด ตุ่ม แรงเอยังพอถูไถ สำหรับตอนนี้สวัสดีจ้า